ข้าเคยได้ยินมาว่าท่านเทพเทียนเผิงเป็นผู้อ่อนโยนกับหญิงสาว หากเจ้าปล่อยข้าไปข้าจะปรนนิบัติต่อท่าน ข้าจะทำให้ท่านขึ้นสวรรค์ว่าอย่างไร
แย่หน่อยนะข้าเพิ่งลงมาจากสวรรค์ เฮ้ยย่า
กำจัดปีศาจดอกไม้ผู้ชั่วร้ายช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์
เจ้าจะทำอะไรนะฮะ
เดี๋ยวสิข้าอธิบายก่อนข้ามาที่นี่เพื่อเด็ดดอกไม้นะ
อายุปูนนี้แล้วเจ้ายังจะเด็ดอีกเหรอ
ข้าหมายถึงเด็ด
ใครก็ได้มาช่วยทีมีโจรโรคจิตมาช่วยข้าที มาช่วยข้าที
1. ละเว้นจากการฆ่าสัตว์
เนื้อก็มีนะอยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ จะส่วนไหนหรือจะเป็นตรงไหน
2. ละเว้นจากการลักขโมย
ข้ามาได้เลย โยนมาทางข้า
ขายซาลาเปานะจ๊ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะจ๊ะซาลาเปาจ้า
3. ไม่ผิดประเวณี
เจ้ารู้หรือไม่ วันนั้นน่ะดูเหมือนว่าบ้านเหล่าจางจะมีโจรขึ้นด้วยนะเจ้านั่นเป็นโจรลามกด้วย จริงเหรอ ก็จริงนะสิผู้ชายสองคนข้าพูดไม่ออกเลย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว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 โยนมาเลย
ดีจริงๆข้าแย่งไปได้แล้ว อยากได้อะไรก็ได้อย่างนั้น
มาสิเอาเงินมาใช้ที่นี่หมดใช่หรือไม่
ละเว้นจากการดื่มสุรา
รีบไป เจ้านี่กล้าดีใหญ่แล้วนะ ถ้าไม่โดนดีคงไม่หลาบจำสินะ นี่ รีบกลับบ้านซะ
6. งดเว้นการรับประทานอาหารยามวิกาล
จะไปไหน
เดินเล่น
กินอย่างเดียวไม่สนใจใคร
มาเล่นเร็ว
ยังมีอีก
7. งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้อง
เหม็นเหมือนหมาเน่าเลย
8. ละเว้นจากการนั่งนอนเหนือเตียงตั่ง
สดไปปรุงอาหาร ซื้อผักเน่าไปให้เต่ากิน เต่าไม่กินก็ให้กระต่าย